ศักดินา การทำงานของศักดินา แล้วคุณบอกว่า
อืมชาวบ้านก็หกคนแต่ว่ามันเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นแถวอะ
มีอะไร
ห้องน้ำก็รวม
คนอื่นจะมาทำแบบเนี้ย
อืม
ไม่อยากสนับสนุนเลยถ้าถ้าเป็นคนอื่นอะแนะนำให้มาแต่ถ้าเป็นคนรู้จักอะ
ห้องน้ำอันเนี้ยส่วนห้องน้ำในครัวห้องน้ำมันไม่ได้ผสมกับใคร เหลือสองแถว
นะครับฝูงหนึ่งสามตัวอีก ตัวหนึ่งเป็นตัวโทนนะครับก็เดินหากินวิ่งไปนะครับก็แสดงว่าก็ยังอยู่ได้นะครับแต่เราก็คงจะตอนนี้มีมาตรการเพิ่มเติมก็คือทางอุทยานเนี่ยจะมีการปิดการท่องเที่ยวเฉพาะในโซน ที่กระทิงตายแต่โซนบริการอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีคนเข้าไปดูซึ่งอยู่ห่างจากจุดนั้นเยอะเนี่ยยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ และไม่ให้น้ำหนักกับอะไรเลยนะครับเพราะว่า พอมันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้แล้วมันพบเห็นอยู่หลายซากเนี่ยเราก็เลยต้อง มาตรวจสอบในเชิงของวิชาการเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องใช้ข้อมูลทางวิชาการในการตอบนะก็คงขอใช้ระยะเวลาอีกสักระยะหนึ่งน่าจะประมาณสองอาทิตย์นะฮะเพราะว่าการเพาะเชื้อ หรือการตรวจสอบเรื่องของสาร พิษต่างๆเนื่องจากพื้นที่ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเก่านะครับแล้วก็ อาจจะมีพวกสารอะไรบางอย่างที่เขาใช้กับเรื่องของการเกษตรในสมัยก่อนตกอยู่ในในบางพื้นที่ ด้วยตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะรักษาชีวิตของสัตว์เมื่อวานผมก็ได้มีการจำกัดขอบเขตนะครับพยายามให้สัตว์ที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยขยับขึ้นเหนือขึ้นไปเพื่อให้พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ปลอดภัยที่เราจะเข้าไปทำงานแล้วก็ค้นหาข้อมูลทางวิชาการครับ โซนหน้าผานะครับที่เป็นพื้นที่ที่มี กระทิงวัวแดงอาศัยอยู่ แล้วก็พื้นที่ที่เกิดเหตุการณ์กระทิงตายเนี่ยจะอยู่ทางตอนด้าน ด้านล่างของพื้นที่บริเวณนี้ซึ่งห่างกันประมาณสัก เกือบ เจ็ดแปดโล นะครับเพราะฉะนั้น